ครับผมเพื่อนๆอำเภอขลุงครับ เก่าแก่และย่านโซนเมืองถ้าเรานึกถึงอีกหนึ่งก็ คืออำเภอท่าใหม่ก็เหมือนกันเป็นบ้านไม้เก่าตึกเก่า ของขลุงนี่ก็เหมือนกันฮะเนี่ย สวยงามครับ นี่ฮะ ผมเข้าใจน่าจะเป็นวันเวนะตรงนี้ เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆอำเภอขลุงฮะ ในตัวเมืองเขา ใครๆก็มาก็ ผ่านครับอำเภอขลุงก็อย่างมากก็ไปเที่ยวที่น้ำตกพลิ้ว แหลมสิงห์ก็เข้าไปข้างใน อำเภอแหลมสิงห์ตรงพลิ้วตรงนี้เลยมาก็ขลุงอ่ะ นี่ฮะ
ทองสิงห์
เมืองเก่าเขาสวยงามครับผม ยังมีตึกเก่าอาคารเก่าเป็นอาคารไม้ยังเหลืออยู่นะฮะเนี่ย บางหลังก็ได้รับการบูรณะ นี่ฮะ ตอกซอกซอยคือเดินเที่ยวได้ครับใครชอบเดินเที่ยวเนี่ยตลาดเก่า ดูครับ สวยงาม มีทั้งพุทธ ทั้งจีน อยู่ที่นี่ฮะ ทั้งคริสต์ค่ะ เมือง มีโบสถ์คริสต์ด้วยฮะที่นี่ ครับ แหล่งกินแหล่งเที่ยวก็มีครับนี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวเจ๊อับ เมืองขลุงครับ นี่ฮะ เมืองเก่าเขาครับ
พิทยาศึกษาพันธ์
ครับอาหารไทยอีสานก็มีครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ช่วงที่ผมมาเนี่ยเป็นเดือน พฤษภาวันที่เท่าไหร่วันนี้ ครับผม
วันนี้วันที่20
20 พฤษภาครับ 2568เนี่ย เมืองเขาจะประมาณนี้ครับ นี่ดูฮะ เก่าแก่นี่ตึกโอ้ลุงออสชอบมันอย่างเงี้ย ดูครับ เนี่ยฮะ
สวย
วนรอบฮะ ที่นี่คืออำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีครับผม ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับเพื่อนๆ มาเที่ยวกันนะครับ บ๊ายบาย
โอ้นี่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 สุดยอดเนี่ยตรงเนี้ย